สวัสดีค่ะ
ไอ้ส้มค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ammy StoryChannel นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ไอดินโฮมสเตย์ นะคะ อัปเดต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะทุกคน รอบนี้เรามาเรามีเพื่อนมาด้วยนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่า TikTok เขาเป็นยังไงนะไปติดตามช่อง TikTok ค่ะ
หยาบคายมันนิสัยไม่ดีนะทุกคน
ก็มาถึงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีโต๊ะนู้นด้วยนะคะ เรามากันเป็นหมู่คณะนะคะทุกคน ไม่อยากไปล่องแพหรอกเพราะว่ามันร้อน จริงๆล่องแพมันไม่มีอะไรอยากอยู่ที่นี่ไง แต่ว่าเพื่อนเราก็ต้องไปกับเพื่อนเนาะ ถ้าเราไม่ไปเราก็จะโดนด่านะ นี่วันนี้พี่ส้มสวยนะ อุ๊ย
มาพร้อมกับคนรับใช้ค่ะพลทหารพลทหารออมมี่ เป็นคนรับใช้
คนละ ออมมี่ผัดสองฉายาใหม่
ออมมี่ผัดสองแจ็คกี้ผัดผักค่ะ
ออม แจ็คกี้ผัดผักค่ะ
แจ็คกี้ทำไมนะ
ทุกคนหลังจากที่เรากินอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะซาก นี่นะคะ ไม่ต้องพูดเลยว่าอร่อยหรือเปล่าดูจากปูนะคะ ทุกคน มีแต่เศษซากปูค่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลากินน้ำแข็งใส ไม่กินน้ำแข็งใสเหรอ
เดี๋ยว เมื่อกี้ไม่กี่วันเดี๋ยวเอาไอ้สองหนุ่มนี้ไปอยู่กับแก๊งชายชม
รอกินเบียร์ ไก่ชายโชว์
นี่นี่นี่
เมทัน
เมทันอ่ะเมทันบ๊ายบายบ๊ายบายนะแอมบ๊ายบาย
เดี๋ยวเอากับแจ็คไปนอนกับแก๊งชายชม
กินไหมลูก
มามา
ดูดิไม่สนใจอ่ะ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวถ้าไม่สนใจ อ้าวแล้วทำไมแม่ป้อนกินล่ะลูก นี่อากาศร้อนๆเราต้องกินนี่นะคะน้ำแข็งใสนะคะทุกคน
แย่งนะแอมกิน
ไม่อย่างนั้นผิดวิธี
เอาลูกแม่
มึงต้องอาปากแล้วกินทีเดียว อย่างนั้นถึงจะถูก น้องกำลังอร่อยเลยอ่ะ อร่อยไหมคะ
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานให้นะแอมเนี่ย
อร่อยไหม อร่อยไหม อย่าทำหน้าอย่างนี้เหมือนพ่อมากเลย อุ้ย พี่แชฟครับ นอนห้องไหนลูก ไปเดินตามพี่แบมไป
ไม่ใช่
ตอนนี้เรากำลังมาที่ห้องพักนะคะทุกคนนี่
ในห้องในห้องประตูตรงนั้นไม่อย่างที่คิดเลย
ทำไมอ่ะ
มืดตึ๊บตื้อ
ยังไม่ได้เปิดไฟเปล่า
ใช่มืดตึ๊บตื้อเลยคิดว่าคิดว่าจะออกมาบนสวรรค์
อืม แหมตอนนี้นะคะบรรยากาศแบบว่าเหมือนฝนจะตกมากอะทุกคนคือเห็นปะ ฟ้าครึ้มเลย นี่นะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศห้องนี่จะเป็นเลขห้องนะคะทุกคนที่ให้เราแบบว่ามาเข้าห้องแต่ว่าแอมโชคดีแอมได้อยู่แบบห้องแรกๆใกล้เรือนอาหารเลยมันก็เดินใกล้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเรามาสำรวจห้องกันก่อนนะคะ นี่ทุกคนเราอยู่กันตรงห้องพักแล้วนะคะ อยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆอยู่โซนนู้นนะคะ ภายในห้องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ห้องนี้จริงๆนอนนอนได้สี่คนนะ แต่ว่าฟูก็จะอยู่ได้ประมาณแบบสามคน ห้องน้ำก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีที่แขวนพุ่งแขวนผ้าอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีกระจกอ่างล้างหน้านะคะ ก็เป็นห้องน้ำแบบง่ายๆ ประมาณนี้เลยนะคะ หน้าห้องของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วรอบก่อนที่เรามานะมันจะเป็นสีฟ้าเลยแต่ว่า ลองสอบถามกับเจ้าของที่พักเขาบอกว่ามันจะเป็นแล้วแต่สภาพอากาศ แต่ว่ารอบที่แล้วเราเรามามันน่าจะเป็นหน้าฝนไง
ไม่ฟ้านะ แค่เขียว
เขียวมรกตค่ะทุกคน แต่ว่าน้ำใสอยู่นะ
ใช่
เออ น้ำสะอาดอยู่
เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะขึ้นไปโหนสลิง
อีแจ๊คกูบอกเลยว่าอย่าขึ้น หมายถึงอย่าลงสไลเดอร์
แม่แอม ชุดน้องเซ
ทำไมอ่ะ
มันน่ากลัวมาก
ปเปอร์อยู่ไหน
กูเคยขึ้นแล้ว
แม่
และเจ็บด้วย
แจ็คสยาม
อีโดกสไลเดอร์ขาด
เอ้าปีที่แล้วพี่บาสยังลงเลย ปีนี้แจ็คก็ต้องลงได้
เออ อีบาสมันโหนสลิงอย่างเดียว
เชปเปอร์ถามว่าชุดแชปเปอร์อยู่ไหน มันจะเปลี่ยนแล้วใส่ชูชีพป้าบอก
ก็ใส่ชุดนี้เลย
ใส่กางเกงขายาวลงน้ำมันนะ
ก็เปลี่ยนใส่กางเกงขาสั้นสิ ระวังไปดันกระจกเขาระวังกระจกเขาพังด้วยเออสาวโปอ่ะ หญิงสาว
หนูจะพาไปล่องใต้
<laughs> มาเที่ยวสองวันแต่เหมือนมาเป็นอาทิตย์นะคะ
มีลูกอ่อนก็แบบนี้แหละค่ะ
<laughs> อันนี้น้ำ อันนี้ให้เรากินฟรีเหรอ
น่าจะใช่นะ
เฮ้ย จริงจัง
เฮ้ย แต่มันมีแปะราคานะ
ไม่ไอพวกนั้นมาซื้อมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ให้มันไปชุดนั้นนะแชบอะตอนนี้เด็กๆพร้อมแล้วค่ะ ใส่เสื้อชูชีพพร้อมแล้วเสื้อชูชีพหนูสีอะไร
เอออยาก สีเหลือง
สีเหลืองภาษาอังกฤษพูดว่า
yellow
ถูกต้องอ่ะพี่แบมมาเร็วลูก
อยากอยากไปเล่นตรงนั้นแล้วอะตรงนู่นอะหลังแม่
ไหน ไหนกระโดดน้ำสิ เด็กๆอยากเล่นน้ำเหรอคะ
เรือ
เอาไปสิแชมป์ไม่ลงน้ำอ่ะ
ลอง test ชูชีพก่อนดิ
อะ
น้ำเค็มจังอะ
<laughs>
เอ้ย น่ากลัวเหมือน น่ากลัว
เดี๋ยวเราไปคาเฟ่กันก่อนนะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปเล่นน้ำนะคะ
แว่นแว่นกันแดด
คาเฟ่
ที่นี่เขามีคาเฟ่ใหม่
อเมซอน คาเฟ่พระรามเก้า
แอะ
ใช่หรอ
วันนี้พวกเราตัดสินใจจะไม่ไปล่องแพเพราะว่าไปแพมันก็ไม่มีอะไรพี่ส้มคือเหมือนแบบเราไปนั่งใช่ไหมแล้วก็ไปตากแดดร้อนๆอ่ะสองชั่วโมงไปกลับอ่ะน้ำอ่ะ
ต้องต้องมีค่าโดยสารด้วยนะครับ ถ้าไม่มีค่าโดยสารนี่เดินนะครับ
เดินนะคะ
แม่ขายเป็นอะไร
นู่นค่ะ อย่าวิ่งค่ะพื้นสะเทือนค่ะอย่าค่ะอย่าค่ะเพื่อน
จังไรจริงๆ
เราไปได้เสื้อชูชีพกันมาแล้วนะคะแต่กว่าจะได้ชูชีพคือแบบหายากมากเพราะว่าชูชีพเนี่ยจริงๆวิธีการใส่ชูชีพที่ถูกต้องคือจะต้องมีที่คล้องขานะคะทุกคนคือว่าถ้าสวมหัวไปเนี่ยเวลาที่เราเล่นน้ำใช่ไหมแล้วเราลงไปชูชีพมันลอยออกหัวก็คือจมน้ำเลยค่ะเพราะฉะนั้นเวลาใส่ชูชีพนะคะต้องหาชูชีพที่มีที่คล้องขานะอันนี้คือปลอดภัยนะคะ เมทัน เมทันอาเอ มา ลงมาเลยค่ะลงมาเลยค่ะ
มันปันปลอมเหยียบนี่มึงสาวแล้ว
เออ มาลงมา ลงมาสิ
ไม่ได้
กูอยากลงด้วยแต่ว่า ไม่ใช่กูลงไม่ได้
ฝากผัวสิฝากผัว ยื่นทำไมยืนทำไมเนี่ย
เจ๊
ฮะ
น้ำเปล่าให้หน่อยดิ
เจ๊ดึงเข้าหน่อยดิ
แชฟว่ายน้ำไม่ไหวแล้วไปขึ้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเรือตี
เฮ้ยระวังเดี๋ยวเรือฟาดหัวนะ เฮ้ยดื้อนะ ดื้อจริง ตอนนี้เรากำลังว่ายน้ำไปที่บ้านลมเหรอ
เออ
อือหือ
มึงใจเย็นนะ
น้ำเค็ม
มันบอกว่าเร็วๆ
มาก คือว่าว่ายอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ถึงนาที
สามวันแล้วบอกผิด
สามวันแล้ว
สามวันแล้วอยู่ตรงเนี้ย
สามวัน
ยังไม่ไปไหนเลย
ดูดูดิดู มึงกูไม่ถึงนาที เออแกใส่ของขาป่ะน่ะ ตอนนี้ อยู่ข้างบนนะคะทุกคนรับฝนอยู่
ไม่สบายแล้วค่ะป่วย
ทำไมอ่ะ
แนะนำค่ะฝน ฝนตกแรงเลย
เป็นสายลุกดู
จะป่วยแล้วค่ะ
อุ้ยดูสูงอยู่บนที่สูงนะคะถ้าลื่นลงไปอ่ะ
เปียกค่ะ
นี่ไงไอ้แบมมันถึงได้ขึ้นไม่ได้ไงมึง
ไม่ไอเนี้ยลูกมันใหญ่แขนมันก่อไม่ถึง
เออไป เราลงข้างล่างต่อดีกว่า ไอ้ทอง แจ็ค กูรอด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 ผมก็รอดผมก็รอดกัน คน ดูข้างบน ไปค่ะ ไปโดดฟักทองกัน คือที่เห็นนะตอนนี้มีแค่พวกเรานะ มึงคนอื่นเขาไม่มีวีดไว้แบบเราเลยคนอื่นเขามาเล่นกันแบบมึงได้ยินแบบนี้ ดูมันมันเลวมาก มึงมันเลวมาก ครับ เตรียมไปกระโดดกันแล้วนะคะทุกคน ไหวไหม ไหวไหม ไปเถอะ เหนื่อยแล้วแสบหน้า แล้วก็ต้องมาตุปุกระจุกกันอยู่ตรงนี้ดู ดู อีแจ็ค มึงกูนึกถึงหนังจูออนเลยอ่ะที่แจ็คมัน แบบค่อยๆคลานออกมาจากในทีวีอ่ะ อีแจ็ค มันจะต้องทำให้กูตกนะ ไป แจ็คนี่ยืนหยัดอยู่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แจ็คจะประคับประคองไปเอง
เออมาเลยมันไม่จมหรอก
อ้อมหนึ่งสองสาม โททหารอดทน
มุมเดียวหายเลยแล้วแต่ชูชีพ
ไปเลย อ้าวพายหมุนอยู่เนี่ยแหละหมุนอยู่อ้าวไม่สิเองต้องพายคนละฝั่งกับออม ไม่งั้นมันจะหมุนอยู่อย่างนี้แชร์บ๊ายบายนะครับ ดูค่ะ ไม้หักค่ะบันไดไม้หักค่ะทุกคน ดูดิ
ไม่เป็นห่วงเลยบอกมีแต่ดีมีแต่ดีหรือเปล่า
ตอนนี้อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนได้แผลมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะเพราะว่าตอนที่เราเล่นน้ำเสร็จใช่ไหม จังหวะที่ก้าวขึ้นบันไดอ่ะบันไดที่เขาให้ไต่ขึ้นจากน้ำอ่ะขึ้นหน้าห้องอ่ะ บันไดอ่ะมันเป็นบันไดไม้ทีนี้บันไดเขาเหมือนมันมันด้วยความที่มันอยู่ในน้ำมานานอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบรู้สึกเหมือนมันจะผุจะเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยแอมก็เหยียบไปเต็มๆเลยค่ะทุกคนก็คือแบบว่า ได้แผลมาเต็มๆค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห คือจะบอกว่าแสบมาก ตอนทาเบตาดินคือไม่ไหว เรามาทานอาหารเย็นกันค่ะทุกคน ปูมาแล้วค่ะ ใหญ่ไหมใหญ่ไหม นี่อ๋อกุ้งแช่น้ำปลายังไม่มา น้ำจิ้มแบบพวกปูพวกกุ้งอะไรอย่างนี้นะคะ น่ากินมาก พอหกโมงเป๊ะเนี่ยพวกเรารีบเลย รีบมานั่งเลย อันนี้เป็นกุ้งซอสกระเทียมนะคะ ทางร้านแจ้งมาว่าจริงๆแล้วมันจะต้องเป็นกุ้งแช่น้ำปลาแต่ว่าเมื่อเช้านี้คือแบบว่าละแวกแถวนี้เขาทานกุ้งแช่น้ำปลาแล้วเขาท้องเสียกันเขาก็เลยเอาพวกกุ้งเนี่ยไปตรวจเชื้อก่อน เพราะฉะนั้นเขาเลยขอทำแบบว่าเป็นเหมือนแบบว่ากุ้ง กุ้งผัดซอสกระเทียมแบบนี้นะคะ
อันเนี้ยมันไม่ใช่แค่ปูนะ ดูดีๆ มันคือปู
ตรงนี้นะคะก็เป็นที่ที่ให้เราเนี่ยมาร้องคาราโอเกะได้นะคะ เขาก็จะงดใช้เสียงกันประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะคะทุกคน ตอนนี้แสงสีก็ยังไม่มานะ เพราะว่ายังไม่มืดนะคะดีแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ใครอยากมาร้องเพลงก็มาร้องตรงนี้ได้นะคะ อ่าทีมงานมาแล้วนะคะ อ้าว สรุปแล้วมีแต่พวกสาวๆที่มารอกินกับข้าว
กินโดยเฉพาะ
เออส่วนพวกผู้ชายเขาก็ยังไม่มากันเลยอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเราเป็นเด็กหน้าห้อง
เราเป็นเด็กเรียนอะ
เออเราเป็นเด็กเรียนไม่เกี่ยวหรอกเด็กไม่เรียนก็มาก่อนได้ <laughs> กับข้าวน่ากินเออเราเน้นกิน
ใช่
เราไม่เน้นเมาเอ้ยมีอันนี้ด้วยนี่น่ากินมากเออยำปลาหมึก
ไม่มีหอยนางรมแล้วหรอ
น่ากินมากเลยเออมีหอยนางรมไหมรอบเนี้ย
ไม่มีอ่ะน่าจะมีอันนี้มาแทนแล้วก็อันเนี้ย
อ๋อ ไม่เมื่อกี้เขาบอกว่า กุ้ง กุ้งแช่น้ำปลา
เออ
มันละแวกแถวเนี้ยเขากินแล้วเขาท้องเสียเขาเลยเอากุ้งไปตรวจเชื้อ เขาเลยทำเป็นกุ้งผัดซอสกระเทียมมาให้
เอาแบบสุกใช่ไหม
ใช่กินแบบสุก โอเคเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันดีกว่าค่ะคือภารกิจวันนี้ก็คือต้องนั่งแกะปูประมาณยี่สิบตัวเพราะเราต้องกินให้คุ้มนะคะ นี่แค่คนนี้ก็ปูหมดไปเป็นถาดๆนะคะทุกคน
จะกินให้หมดคนเดียวนั่นเลย
น้องออม อ๋อวันนี้ทำไมไม่ล่าเริงเลยอ่ะยังไม่ถึงเวลาไปนะเราต้องล่าเริงนะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเลี้ยงส่งอีกรอบนึงเดือนกันยาใช่ปะ
ใช่
เออเลี้ยงส่งเลี้ยงส่ง ไปเมาคืนเนี้ยเองอ่ะรอไปเมาใช่ปะ ไปเมานุช
ในช่วงทบสองครับเอาไว้ก่อน
<laughs> ก็มาตักน้ำแข็งตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีแบบว่าเป็นน้ำให้เรากดแบบนี้เลย ก็มีเป๊ปซี่แม็กเป๊ปซี่น้ำส้ม น้ำสไปรท์อะไรอย่างนี้ อันนี้ทำอาหารก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะทุกคน โอเค เริ่มข้ามแล้ว เดี๋ยวเราไปแกะปูกันดีกว่าค่ะ อ่า นี่แก๊งเด็กๆนะคะทุกคน
แชมป์เอาเปล่า
นี่ โอ้โห
ป้าตักให้เอาเปล่า
สีผมหลบ <laughs> เตรียมเล่นสงกรานต์
วีน่าต้มจืดไหม
มา เป็นไงคะเด็กๆหิวกันยังลูก
แม่เอาถ้วยตัก
ยัง
อยากกินป
หนูยังเลยหนูยังู เลย
ขนมไป
หนูยัง
ทำดีๆ
กุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆพี่แชมป์หิวยัง
ค่อยๆกินไม่ต้องตักขนาดนั้น
เด็กๆเด็กๆต้องไปล้างมือก่อนนะลูก เพราะว่าหนูไปเล่นกันมา
ล้างแล้ว
ล้างมือยัง
ล้างแล้วหนูก็ยังแล้ว
อ้าวเหรออ่ะพี่แชมป์ไปล้างมือ
ยังเดียว
เลย
ใจมาก แม่ น้ำหน่อย
ตอนนี้กินหมดแล้วค่ะทุกคน พี่ส้มมากิน
อะไรหมด
กินหมดเกลี้ยงเลย นี่ดู
ไม่ครับ
อีแจ๊คเอาอีกแล้วชวน
ช็อต feel ตลอด
เออ นี่ดูเปลือกเปลือกปู ตอนแรกอะเราอะ
จัดการเลย
คืออันเนี้ยเขาให้เอามาคีบแบบ คีบปูใช่ไหม แต่ว่าเรามาเคาะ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 ตรงนี้แล้วเนี่ย
จนเขาต้องเอาเขียงมาให้
จนเขาเอาเขียงมาให้อ่ะ ถึงช่วงเวลาผ่อนคลายนะคะ แล้วก็น้องๆหนูๆเนี่ยโหวิ่งเล่นกันนี่นะคะ น้องแบมดูแลน้อง โอ้โห สนุกสนาน เห็นแล้วเวียนกับข้าวอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
เป็นไงบ้าง วันนี้ได้กินอะไรบ้างบอกสิ
ปู ข้าวไข่เจียว และ ก็กุ้ง
อร่อยไหมครับ
ปลาด้วย
ปลา
เออ อร่อยไหม
อร่อยครับ
อิ่มไหม
อิ่มแล้ว
แล้ววันนี้เล่นน้ำสนุกไหม
สนุกครับ
พรุ่งนี้เช้าอีก
พรุ่งนี้เช้าไม่ให้เล่นน้ำแล้ว พรุ่งนี้เช้าเราอาบน้ำแล้วเราก็ไปกินข้าว เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นต่อ
เอา นัดกันไว้แล้วว่าจะไปเล่นน้ำ
ถ้าหนูจะเล่นน้ำหนูต้องตื่นมาเล่นน้ำตั้งแต่หกโมงเช้า
ก็นั่นแหละพวกหนูจะตื่นกันบ่อยๆ
โอ้โห
ฉะนั้นตื่นตีห้าได้ไหมล่ะ
อะไรนะ
ตื่นตีห้าได้ไหมล่ะ
ตีห้าจะตื่นมาเล่นน้ำแล้ว
อืม
อยากเล่นขนาดนั้นเลย
ใช่จำทองรอไม่ไหวไง
โอ้โห
เลยตีห้า
โอเค เดี๋ยวค่ำคืนนี้ไปนอนก่อนนะ
บ๊ายบายค่ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องตื่นเล่นน้ำแต่เช้าใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค บ๊ายบายค่ะ ฝันดีครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาอาหารเช้า มีไส้กรอกข้าวผัดเส้นผัดเส้นจันทร์ขนมปังแยมนะคะ ก็จะมีเครื่องนี่ ออมเมื่อคืนนอนเป็นไงบ้าง
สบายดีครับ
ปวดหลังปะ กูปวดหลังมาก คือตื่นมาคือเหมือนหลังจะหักอะโอ้ตาย อะไม่ชินกับที่นอนแหละ อุ๊ย อย่ากินเยอะนะคะ อย่ากินเยอะนะคะคนนี้อย่ากินเยอะนะคะ
ไม่กินหรอกค่ะเดี๋ยวอ้วน เราต้องไดเอทนะ เนี่ยอาหารเช้าเราจะไม่กินเลย
ไม่กินเลย ไม่กินเลย
ไม่กินเลยหรอกเพราะเราอ้วน
ไม่เชื่อหรอก ทุกคนนี่ เมนูนี้ชอบมากค่ะ เส้นจันทร์ผัดปูค่ะ ที่นี่อร่อยมาก คือมาที่เนี่ยอยากกินอยู่อย่างเดียวคือเส้นจันทร์ผัดปู อร่อยมาก ขอเจ้าของร้านกลับบ้านได้ป่าวะ เอาละค่ะทุกคนจบทริปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แอมด้วยนะคะสำหรับอัปเดตไอดินโฮมสเตย์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย